สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-AMG GLA 35 สี่ แมติก นะครับ คันนี้ก็จะเป็น AMG ที่ลูกค้าสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ เพราะราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วคุณจะได้รถ เครื่อง AMG นะครับที่มีแรงม้าถึง สามร้อยหก แรงม้านะครับ แล้วคันนี้จะขับเป็นยังไงอัตราเร่งเร่งแซง ออกตัวพวงมาลัย feeling ต่างๆนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมไปทดลองขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็ จะลองขับให้ดูนะครับในโหมดต่างๆของ AMG นะครับ แต่ต้องออกตัวไว้เลยนะครับว่าผมจะไม่ใช่แบบนักขับนักนักแข่งอะไรเงี้ยครับที่จะขับรถเร็วๆแรงๆแบบให้เห็นสมรรถนะ แบบสูงสุดของรถนะครับ แต่ผมจะลองใน ฐานะของ คนที่ซื้อรถมาใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ได้รถที่สมรรถนะสูงๆนะครับ สิ่งที่เราจะได้จากเขาเลยนะครับก็คือเวลาเราเร่งแซงนะครับ หรือว่าเราต้องการแบบหักหลบเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยครับฉุกเฉินเนี่ย รถที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยก็จะได้เปรียบตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขับให้ดูนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโหมด Comfort นะครับ Comfort นี้ก็จะเป็นโหมดที่แนะนำให้ใช้ในชีวิตประจำวันเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของความเร็วนะครับ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบห้า นะครับ ประมาณนี้อยู่ที่เกียร์เจ็ดนะครับ ถ้าเราจะเร่งแซงในโหมด Comfort นะฮะอันนี้สมมุติให้ดูนะครับ แล้วก็ เติมคันเร่งเข้าไปนะครับรถจะลงมาที่เกียร์สี่ให้เราโดยอัตโนมัติเลย คือข้ามเกียร์เลยนะครับ อ่าเราก็มาเร็วๆนะครับ จากหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ผมสามารถเบรกชะลอความเร็วลงได้แบบ นุ่มนวลเลยนะครับ แต่เบรกนิดเดียวเองนะครับ รถก็สามารถชะลอความเร็วเข้า ให้เราได้อย่าง แบบมั่นใจครับ พวงมาลัยก็รู้สึกว่า ถ้าเทียบกับรถที่เป็น ทั่วไปนะครับของ Mercedes-Benz เนี่ย อันนี้จะรู้สึกหน่วงๆหนักๆกว่านิดนึงนะครับ อาจจะด้วยความที่เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ก็จะทำให้การขับเนี่ย ต่างนิดนึงนะครับ แต่ว่าเน้นในเรื่องของความเร็วแล้วก็ในเรื่องของสมรรถนะต่างๆของรถนะครับ ก็จะอารมณ์ได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองในโหมดของ อ่าสปอร์ตให้ดูนะครับนี่ เราสามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ชุดทีมนะครับนี่ นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นสปอร์ต พอเราเปลี่ยนโหมดจากชุดทีมตรงนี้นะครับ ตัว หน้าจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนให้เราด้วย ตัวนี้ก็จะโชว์แบบ การขับของรถนะครับ ถ่ายกำลังไปตรงไหน คันเร่งใช้เบรกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็หน้าจอในส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเปลี่ยนนะครับ เป็นหน้าจอแบบสปอร์ตให้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองอัตราเร่งนะครับ เวลาจะเร่งแซงในโหมดสปอร์ตนะครับ ว่าจะขับสนุกแค่ไหน เดี๋ยวมาดูกันครับ ทีนี้ผมจะเร่งแซงในโหมดที่เป็น สปอร์ตให้ดูนะครับอ่าสมมุติว่าเรากำลังจะแซงรถบรรทุกสิบแปดล้ออ่านะครับตอนนี้เราวิ่งอยู่ที่ร้อยหนึ่งนะครับอันนี้เราก็กดคันเร่งเข้าไปนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละครับมาแล้วครับ อ่าข้างหน้าแบบมีรถ เขาเรียกว่า รถคอกครับ <laughs> รถพวกพวกพี่แบบนี้นะครับพวกพี่เขาจะวิ่ง ชิดขวาตลอดนะครับเราต้องแซงซ้ายนะฮะทีนี้เพื่อความปลอดภัยเราก็แซงรีบแซงแล้วก็รีบเข้าเลยนะครับ อ่าแซงเสร็จแล้วเราเข้าขวาเลย นะครับอ่าแป๊บเดียวร้อยสี่สิบโอ้โหพระเจ้าทำไมมันขึ้นเร็วอย่างนี้ ปกติผมไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วนะครับแต่รถมันพาให้ผมขับเร็วนะครับแต่ปลอดภัยเมื่อกี้ผมเบรกนิดเดียวนะครับจากร้อยสี่สิบเหลือร้อยแล้วครับนี่ ก็เข้ามาอยู่ คือความเร็วพวกนี้นะครับเราเอาไว้ เร่งแซงนะครับเพื่อความปลอดภัยเราไม่จำเป็นต้องขับรถเร็วตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเวลาเราจะแซงสมมุติไปเที่ยวต่างจังหวัดใช่ไหมครับแล้วแบบ เจอรถบรรทุกสิบแปดล้อสักสองคันติดกันแล้วแบบขับช้ามากเลยแล้วเราก็อยากจะแซง ถ้ารถเราแรงนะครับเวลาเราเร่งเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวสองคันสิบแปดล้อสองคันแป๊บเดียวเราผ่านได้แล้วนะครับก็ปลอดภัยนะครับไม่ใช่ว่ามีรถแรงแล้วจะไปขับเร็วไปขับซิ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยครับทีนี้เดี๋ยว มาดูใน ซีมต่อไปนะครับอันนี้จะเป็น Sport Plus เลยนะครับก็คือเป็นเหมือนอยู่ในสนามแข่งเลยพอเราเปลี่ยนปุ๊บ ตัวทีมของหน้าจอก็จะเปลี่ยนให้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูสมรรถนะของเครื่องยนต์นะครับ นี่ตัวแรงม้าแรงบิด อุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์อันนี้ก็จะขึ้นมาให้นะครับแล้วก็ตัวหน้าจอฝั่งนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ super sport ให้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะได้ตัว วัดแรงแรงแรงดันของยางนะครับแต่ละล้อให้เลยนะครับ ล้อไหนอ่อนล้อไหนแข็งนะครับสามารถดูตัวเลขจากตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ จะมีตัว เกียร์ขึ้นมาให้เห็นชัดๆตรงนี้ เลขไมล์ตรงนี้นะครับแต่เวลาผมขับเนี่ย ผมจะมองตรง Heads up Display นะครับจะขึ้นตรงหน้าจอที่กระจกประมาณช่วงนี้นะครับอ่าจะอยู่ที่มุมมองของคนขับเท่านั้นที่จะมองเห็นคนที่นั่งฝั่งนี้ก็จะไม่ได้เห็นนะครับ ตรงนี้อ่าผมดูจากในหน้าจอได้เลยมีแรงบิดของเครื่องนะครับมีเกียร์แล้วก็มีความเร็วที่ผมตั้งไว้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งในโหมดของ Sport Plus นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ความเร็ว ประมาณอ่าเดี๋ยวผมเร่งขึ้นไปให้มันใกล้เคียงกับที่ลูกค้าใช้งานจริงก็ส่วนใหญ่ก็เวลาขับก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเราจะเร่งแซงนะครับเรากดคันเร่งลงไป นี่ครับ แป๊บเดียวขึ้นมาร้อยสี่ ร้อยสามสิบกว่าแล้วครับอ่าแล้วเราเบรก เห็นไหมครับอ่าแป๊บเดียวนะครับความเร็วก็ลดลงมาอยู่ที่ประมาณเก้าสิบแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่า ปลอดภัยนะครับสำหรับเวลาจะเร่งแซงแล้วก็เวลาเราจะเบรกนะครับหรือเดี๋ยวผมจะลองขับแบบเปลี่ยนเลนดูนะครับอ่าเดี๋ยว เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับเวลาจะเปลี่ยนเลนต้องเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับนี่ อ่าเป็นไงครับ อันนี้ขับให้ดูนะครับ เปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็เบรกนะครับ แป๊บเดียวความเร็วก็ลงหรือว่าจะใช้ตัวเครื่องช่วยนะครับ เครื่องยนต์ ผมก็กด paddle shift นะครับ เกียร์ก็จะลดลงมานะครับ นี่ลากรอบ จะได้ยินเสียงของ ท่อนะครับ เพราะอันนี้มันมีแบบ Sport Exhaust ด้วยนะครับ ก็คือมีเสียงท่อด้วยนะครับ มี เอ บี เอ นะครับ ระบบช่วยเบรกนะครับ รถแรงๆก็ต้องมีระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ เวลาเราขับใกล้คันหน้ามากๆ แล้วแบบฉุกเฉินอะไรเนี่ย รถก็จะช่วยเบรกให้เราด้วยนะครับ ถือว่าปลอดภัย แรงและปลอดภัยใช้งานได้ทุกวันนะครับสำหรับ Mercedes AMG GLA สามสิบห้า โฟร์ แมติก ครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับ การทดลองขับ GLA สามสิบห้า นะครับ คันนี้นะฮะสำหรับลูกค้านะครับที่ต้องการดูรายละเอียดของรถนะครับ ผมมีทำคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเอา ใส่ไว้ให้ตรงท้ายคลิปนะครับ ก็กดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าสนใจ GLA สามสิบห้า นะครับ อยากทดลองขับก็โทรหาผมได้นะครับ หรือจะจองรถรุ่นอื่นยังไงก็โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี kaibenz เค ไอ บี อี เอ็น แซด นะครับ ลูกค้าที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วก็ถ้ามีรถเก่ายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ อยากจะเอามา turn เป็น Mercedes-Benz คันใหม่ก็ add ไลน์ผมไว้นะครับ แล้วก็ส่งรูป รายละเอียดของตัวรถมานะครับ ผมจะให้เจ้าหน้าที่ทางบริษัทเนี่ยประเมินราคาให้นะครับ เพื่อให้คุณได้รถได้ขายรถในราคาที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็จะได้มาออกรถ Mercedes-Benz คันใหม่กับผมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม สวัสดีครับ